สวัสดีผู้ปกครองที่เคารพและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้วิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นป .สอง เราจะมาเรียนรู้รูปประโยคคำถาม ที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า is this นะคะ และประโยคคำตอบที่ตอบด้วยคำว่า yes it is หรือ no it is not นะคะ หรือ no it isn't เรามาเรียนรู้มาตรฐานการเรียนรู้กันก่อนนะคะ มาตรฐานการเรียนรู้ตอน หนึ่งจุดหนึ่ง เข้าใจกระบวนการฟังและการอ่าน สามารถตีความเรื่องที่ฟังและอ่านจากสื่อประเภทต่างๆ และนำความรู้มาใช้อย่างมีวิจารณญาณ อ่านออกเสียงบทอ่านได้ถูกต้องตามหลักการอ่านออกเสียง และเหมาะสมกับเนื้อหาที่อ่านนะคะ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดนะคะ ตอน หนึ่งจุดหนึ่ง ป สองทับสี่ ตอบคำถามจากการฟังประโยคบทสนทนาที่มีภาพประกอบได้นะคะ รูปประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า is this เราจะใช้ถามสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวเรานะคะ เช่น is this a book หมายถึงนี่คือหนังสือใช่หรือไม่ ถ้าใช่เราก็ตอบว่า yes it is แต่ถ้าไม่ใช่เราก็ต้องตอบว่า no it is not หรือ no it isn't ต่อไปเรามาดูรูปแบบประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า is that กันนะคะ is that เราใช้ถามเกี่ยวกับสิ่งของที่อยู่ไกลตัวเราออกไปนะคะ เช่น is that an eraser หมายถึงนั่นหรือนั้นคือยางลบใช่หรือไม่ ถ้าใช่เราก็ตอบว่า yes it is แต่ถ้าไม่ใช่เราก็ตอบว่า no it is not หรือ no it isn't ตัวอย่างประโยคนะคะ Is this a pencil? Is this a pencil? หมายถึงนี่หรือนี้คือดินสอใช่ไหม ถ้าใช่เราก็ตอบว่า yes it is Yes it is หมายถึงใช่แล้วนะคะ ตัวอย่างประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า is that นะคะ เช่น Is that a ruler? Is that a ruler? หมายถึงนั่นหรือนั้นคือไม้บรรทัดใช่หรือไม่ ถ้าใช่เราก็ตอบว่า yes it is แต่ถ้าไม่ใช่เราก็ตอบว่า no it is not หรือ no it isn't หมายถึงไม่ มันไม่ใช่นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้ครูก็มีคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้ทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนในห้องเรียนนะคะ เราไปชมคลิปวิดีโอและทบทวนคำศัพท์อุปกรณ์การเรียนในห้องเรียนพร้อมกันเลยค่ะ
Like T V.
This is a book. This is a notebook.
This is a pen. This is a pencil.
This is a book. This is a notebook.
This is a pen. This is a pencil.
This is a book. This is a notebook. This is a pen. This is a pencil. This is a book. This is a notebook. This is a pen. This is a pencil.
Like T V.
ชมคลิปวิดีโอจบแล้วให้นักเรียนทำใบงาน โดยเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย แล้วถ่ายรูปส่งให้ครูในไลน์เช่นเดิมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ